คลิปต่อไปนี้ก็คือจะเป็นคลิปของการบิน AB Function นะครับ เตรียมน้ำเตรียมเครื่องเตรียมแบตเตอรี่พร้อมเสร็จปุ๊บก็มาดูความพร้อมของเครื่องนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เปิดน้ำครับก่อนบิน
เปิดใช้งานการสเปรย์
นะฮะ เรียบร้อยนะครับสเปรย์สมบูรณ์เรียบร้อยเสร็จปุ๊บไม่มีอะไรติดขัดก็ปิดครับผม
ปิดใช้งานการฉีดพ่น
มาครับ ตรงนี้ครับ AB Function อยู่นี่ครับนี่ นะฮะเราต้องกด AB Function นะครับผมแต่ว่า มันบอกว่าต้องบินก่อนนะครับผมต้องบินก่อนนะถึงจะกดฟังก์ชันได้อ้าว เดี๋ยวเราจะบินกันก่อนนะครับผมแล้วถึงจะกดฟังก์ชันนะครับผมนะ โอเคสตาร์ทเครื่อง
เครื่องบินกำลังบินขึ้นรักษาระยะห่างของ
นะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆดันเครื่องขึ้นนะครับผม
บันทึกจุดเริ่มต้นแล้ว ระดับความสูงต่ำด้วยความระมัดระวัง
โอเค เปิดเครื่องถึงจุดตำแหน่ง A ที่เราต้องการนะครับผมกดตัว M นะครับผมกด AB Function นะครับดูค่าน้ำที่เราตั้งไว้นะครับผมอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บนะครับผมถ้าไม่มีอะไรปุ๊บเนี่ยครับ AB Function เห็นไหมฮะกด AB Function นะฮะตั้งจุดนะครับผม
ตั้งค่า waypoint
เรียบร้อยเสร็จปุ๊บกดน้ำ ตั้งจุด adjust A heading โอ้โห
ย่านพลังงาน
อ๋อ ทำไมไม่ให้เปิดน้ำเลย โอ้โห มีแอปใหม่ๆครับนี่
พี่มัน low แบตกดโค้ดเลยปะ
นะครับผม โอเคเครื่องเตือนแบตเตอรี่ต่ำนะครับ บินตามเส้นทางตรงดิ่งเลย โอ้โหมีฟังก์ชันใหม่ๆเพียบเลย กดตกลง แล้วก็กำหนดจุด B กำหนดจุด B cannot same area เอ้า ยังไงเนี่ย
ตั้งค่า waypoint
อ้าว
สำเร็จ ใกล้เกินไปกับจุดไม่สามารถเพิ่ม waypoint
โอเค มา กำหนดจุดต้องระวังนะครับ เมื่อกี้ผมกดแล้วมันไม่ได้ตั้งจุด AB ให้ตอนนี้คือ เราตั้งจุด B ยกเลิก โอเคกำหนดจุด B
กรุณาเพิ่มจุดก่อน
ตั้งจุด
ตั้งค่า waypoint สำเร็จ
เดี๋ยวผมพยายามตั้งค่าให้ก่อน ดูที โอเคโอเค ขอตั้งค่าก่อน เดี๋ยวขอเซตก่อน
ตั้งค่า B point
โอเค AB point สำเร็จปุ๊บ กดเริ่มต้น มันบอกหมดแล้วครับผม ความเร็วเท่าไหร่ ปริมาณน้ำเท่าไหร่ ความสูงเท่าไหร่ ระยะห่างเท่าไหร่ เสร็จปุ๊บก็เริ่มทำงาน สไลด์
เริ่มการทำงาน
ไปแล้วครับ แปลกฮะตอนนี้คือดีใจไม่ให้เปิดน้ำ ในการตั้งค่า แปลกมากแปลกมากไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็จะค่อยๆ ตรวจเช็คตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวถึงจะ มาอบรมให้กับ ผู้ใช้ ไม่งั้นเดี๋ยวงงๆนะฮะ ตอนนี้ผมเริ่มงงหน่อยๆโอเค ยกเลิก
หยุดชั่วคราว
แบตเตอรี่เหลือ 25% เดี๋ยวให้ผู้ช่วยเปลี่ยนแบตเตอรี่ก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวขอ เช็ค AB ฟังก์ชันนิดนึงครับมีการเปลี่ยนแปลงเยอะเลย สำหรับฟังก์ชันภาษาไทย นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วมาเช็คการใช้งานฟังก์ชัน AB อีกรอบหนึ่งนะครับผม จบตรงนี้ก่อนสั้นๆนะครับผม AB ฟังก์ชันทำงานได้ครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาทบทวนวิธีการใช้งานกันอีกนิดนึงนะครับครับขอบคุณครับ